ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Black Clover M นะครับผมแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาสุ่มเจ้าแอสต้าร่างปีศาจนะครับผม มารอบนี้นะครับผมก็มากับแอสต้าร่างปีศาจนะครับซึ่งก็จะเป็นร่างสายมืดสายโจมตีนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาแทนเจ้าแอสต้าแดงนั่นแหละนะครับที่ติด meta มาอย่างยาวนานครับซึ่งวันนี้ครับผมจะรีบสุ่มนะครับแล้วก็ รีบนะครับผมรีวิวกันดีกว่านะครับว่าความโหดของเจ้าแอสต้าร่างปีศาจเนี่ยครับมันจะเดือดขนาดไหนนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคทุกคนนะครับต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยก็ใกล้จะตามทันแล้วนะครับเพราะว่า patch ตอนนี้มันเป็น patch ตัวของโซระนะครับโซระ season ที่สิบสามนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยโซระก็เข้ามาแล้วเหมือนกันครับหมายความว่าแอสตาร่างปีศาจนะครับที่เป็นสายธาตุมืดเนี่ยน่าจะมาอีกไม่นานนี้เองท่านผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยน่าจะเดือดแน่นอนนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปนี้เนี่ยมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะ <laughs> กลับมากับแอสตาโอเคครับหลายๆคนก็ถามมาว่าพี่ชูยังเล่นเกมนี้อยู่ไหมก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนี้แหละครับแต่แค่ไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวแอสตาเข้ามาแล้วเนี่ยนะเราก็จะได้ลุยกันยาวๆโอเคครับตอนนี้เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบใบนะครับขอสุ่มไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีพวกแบบ ไอ้พวกของดองทั้งหลายอ่ะเออไอ้พวกหินของดงของดองอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจะมาใช้นะครับวันแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราดันขึ้นมาได้กี่ดาวนะครับก็เลยคนก็ถามว่า skill มันทำอะไรได้บ้างคือจริงๆ skill มันก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีการ์ดเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสเวลาเราตีอีกฝั่งหนึ่งตายเนี่ยนะครับมันก็จะโดนตัวอ่าเขาเรียกว่ามี turn ได้ turn เพิ่มนะครับคล้ายๆกับเมโดนาคล้ายๆกับจูเลียสอะไรเงี้ยก็จะได้ turn เพิ่มนะท่านผู้ชมแล้วก็ไล่ปาดเรียงตัวรัวๆเลย <laughs> คือปกติเนี่ยแอสตาแดงเนี่ยมัน มันต้องใส่แดงล้วนใช่ป่ะมันถึงจะได้เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อมตะใช่ป่ะแต่แอสตามืดเนี่ยนะครับคือมันจะได้อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อมตะเลือดเนี่ยก็ต่อเมื่อทีมเราเนี่ยใส่ไม่ซ้ำสายนะครับใส่ไม่ซ้ำสีนะโอเคก็ต้องมาจัดทีมกันอีกทีเป็นแบบหลากสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสีทองสีทองของโนเอลก็เล่นได้ครับเล่นกับโนเอลได้นะครับแล้วก็แอสตาเป็นปีอ่าเป็นร่าง ร่างสายมืดนะครับแล้วก็ใส่ที่เหลือก็พวกสมง support อะไรแบบเนี้ยแล้วปันนี้กูเปิดไปตั้งสี่สิบใบมึงไม่ออกเลยวะโอ้โหไอ้แก่เอ้ยโอ้โหโอเคจังหวะนี้มาแล้วหนึ่งหนึ่งอันมาแล้วกดข้ามดีกว่ากดข้ามแม่งโอ้โห การ์ดมาไหมเนี่ยมึงโอ้โหการ์ดมาครับใบแรกโอเคการ์ดมาใบแรกนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบใบอ่ะเปิดไปดีกว่าจังหวะนี้มานะครับแล้วอย่าหมุนอย่าหมุนดิโอ้โหเซิร์ฟเวอร์แม่งช่วงนี้กากๆอยู่นะครับคือมันอัปเดตวันแรกเนี่ยบั๊กยับรู้สึกว่าตัวของไอ้ damage มันไม่ขึ้นด้วยนะครับตอนนี้นะเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็มีอาการบั๊กอยู่เยอะท่านผู้ชมอ่ะเปิดมาจังหวะนี้ เอาแบตจะหมดด้วย <laughs> แบตก็จะหมดด้วยหาที่ชาร์จแบตก่อนอ่ะขอเปิดก่อนละกันเอ้ยมาแล้วน้องหญิงกูน้องหญิงกูใส่เสื้อน้องหญิงใส่เสื้อแล้วมึงไม่ลืมตาไว้แก่เอ้ยไอ้แก่ไม่ลืมตาเลยอ่ะมึงหลุด rate ยับเลยมึงไม่ใช่หลุด rate ด้วยมึงผ่าให้กูก่อน <laughs> กูสากลับมามึงผ่าให้กูก่อนเพื่อนนะครับมึงผ่าให้กูก่อนมึงไม่ผ่าเลยอ่ะเพื่อน อ่ะจังหวะนี้สีเงินโอ้โห กูเปิดไปเท่าไหร่แล้ววันนี้อ่ะมามึงก็เกลือเกลือยับเลยท่านผู้ชมขอตัวสักตัวหนึ่งก่อนอ่ะขอก่อนสักสองร้อยใบนี่ขอสักตัวหนึ่งก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเติมเพชรเพิ่มนะเพราะว่าเราก็อ่ายังไม่ได้เติมเพชรเพิ่มครับอันนี้เปิดไปเจ็ดสิบใบแล้วนะครับเจ็ดสิบใบแล้วขอมาสักตัวก่อนโอ้โหสีเงินกัก <laughs> มันเล่นกูหนักจริงๆไอ้ Black Clover M เนี้ยเล่นกูหนักจริงๆเพื่อนโอ้โห เล่นกูหนักจัดอ่ะดอกนี้ โอ้โหสีเงินกักแบบโคตรเกลือมึงบ้าปะเนี่ยเขียวเก้าเขียวเก้าฟ้าหนึ่งมึงตลกหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน นะครับมึงเอาแบบสีทองมาเยอะๆกูจะได้แบบไปผสมผสมแบบเอาหาหินโอ้โหเงินกัก เงินกักนะครับผมจังหวะนี้โคตรจะเกลือดอกนี้แอสตาเล่นกูซะแล้วพี่น้องชาวไทยเล่นซะแล้วครับหนึ่งร้อยใบนะฮะออกผ่าแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ไม่ลืมตาด้วยครับไอ้แก่ไม่ลืมตาโอเคตรงนี้ แม่งไม่มาจริง <laughs> นะจังหวะนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้รีวิวแอสตาร่างมืดหรือเปล่านะครับ ดอกนี้ขอสักตัวนึงก่อนวันแรกเดี๋ยวเขาไปเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามีจังหวะเติมเพิ่มอยู่แล้วเออมึงแต่งตัวมึงลืมตาดิไอ้แก่ มึงลืมตาดิเฮียรอตั้งนานร้อยกว่าใบกว่าจะลืมตารอบหนึ่งผ่าสองผ่าสามไม่เลยมึง โอ้โหหนึ่งตัวภาพตัดปะเนี่ย โอ้โหไม่ตัดด้วย <laughs> การ์ดมาสอง <laughs> การ์ดมาสองตัวยังไม่มา <laughs> โอเค การ์ดมาสองตัวยังไม่มาเพื่อนๆถึงเวลาลุยต่อเฮ้ย เอ้ยมันแต่งตัวซ้ำว่ะมึงลืมตาไอ้แก่เออไอ้แก่ลืมตาไอ้แก่แรงไปมึงผ่าสองผ่าสามดิห่าเอ้ยเอ้ยผ่าสอง <laughs> โอเครอบนี้กูไม่ข้ามแล้วกูลุ้นกูลุ้นก่อนอ่าโอเคอันนี้ข้ามไปก่อนไอ้พวกแบบต้นๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะไอ้พวกต้นๆมันไม่ค่อยมีอะไรเราโคตรสมก่อนอือหือ แล้วก็อือหือคุณลิลลี่ยังไง เอ้ยโอ้โหการ์ดมารัวเลยว่ะสามใบแล้วการ์ดตัวมึงมาต่อดิ เอ้ยตัวมาต่อดิเฮ้ยพี่น้องตัวมาได้แล้วกระทิงดำกระทิงดำโอ้โห เรียบร้อยกูแม่งหลุด rate ยับ โอ้โหคาโฮโนะมาทำพรื้มาทำพรื้อะไร การ์ดมารัวเลยว่ะเฮ้ย การ์ดมารัวจัดว่ะเพื่อนๆแต่ว่าตัวไม่มาว่ะ เดี๋ยวต้องเติมเพิ่มว่ะอ่ะจังหวะนี้ ปั๊บ เอาแล้วท่านผู้ชมบอกเลยว่าการ์ดกูเต็มแต่ถามว่าการ์ดดีไหมก็ดีนะแต่ขอตัวสักตัวหนึ่งก่อน <laughs> การ์ดกูจะโหดเกินแล้วคือตัวมันอ่ะคือแอสตาตัวไม่ต้องห้าดาวก็ได้เว้ยแต่การ์ดมันต้องห้าดาวนะ นะแต่ตัวมันสักสองดาวก็เก่งแหละนะครับไม่ต้องไม่ต้องห้าดาวก็เก่งนะครับสองดาวก็เก่งแต่ก็เปิดจังหวะนี้ไงมึงลืมตาแล้วไอ้แก่มาดิตัวมาแล้วพาสี่ไปไอ้ห่าพาหนึ่งตัวกดข้ามแม่ง เออภาพตัดภาพตัดแล้วเรียบร้อยกระเทียมดอง <laughs> เรียบร้อยมาแล้วนะครับแอสตามืดนะฮะ attacker สุดเฟี้ยวเอ้ยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่การ์ดมาเยอะเกินว่ะเออ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมดอกนี้มากดไปนะครับเหลือแค่เดียวเท่านั้นปึ๊บมาแล้วแม่จ๋ามาแล้วมือลืมตาที่แก่โอ้โหแก่ไม่ลืมตาเลย หลักๆเลยนี่ไม่ค่อยชอบลืมตานะไอ้คนนี้นี่นะครับโอเค ข้ามไปครับดอกนี้อาจจะต้องไปเติมเพิ่มแหละครับแต่อาจจะเป็นคลิปหน้ามาพร้อมกันทีเดียวนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็มาลองสุ่มวันแรกครับว่าดวงที่มีอยู่เนี่ยร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบใบเนี่ยมันได้กี่ตัวนะโอ้โหแม่งเงียบกริบจังหวะนี้เงียบกริบกริบเงียบกริบกริบโอ้โหดอกนี้ อ่ะ เรียบร้อยตรงนี้ก็ ซื้อเพิ่ม นะครับซื้อเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปสุ่มต่อที่เหลือเออสุ่มมา โอเคเรียบร้อยเกลือ <laughs> ต้องไปเติมตั๋วตั๋วม่วงเพิ่มก่อนนะครับเพราะว่านี้ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องไป ให้ร้านเติมเพิ่มนะครับเดี๋ยวขอขอให้ร้านเติมเพิ่มก่อนนะก็ อีกยี่สิบใบการันตีนะครับเว้นไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปดูทรัพยากรดู ที่เปิดมาได้ในรอบนี้นะครับก็น่าจะได้หนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัวแล้วก็การ์ดสามใบนะครับการ์ดก็ค่อนข้างเยอะครับแต่ตัวออกน้อยมากครับโอ้โหท่านผู้ชมตัวนี้ออกค่อนข้างน้อยเลยนะครับอ่ะไหนเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูเออเนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้นะการ์ดสามใบนะครับนะฮะแล้วก็อุ้ยแต่จริงการ์ดก็อัพได้นะก็น่าจะอัพได้เลยแหละอ่ะอัพสี่ดาวไปเลยนะครับดอกนี้ นะแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวเพิ่มนะครับแล้วก็เอาหินอัพอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนหินก็ตอนนี้มีหนึ่งตัวแล้วแล้วก็มีหินดองอยู่ใน ใน ไอ ดี เนี่ย อีกประมาณสองหินนะครับก็น่าจะขึ้นสองดาวได้นะครับหินตรงนี้นะเนี่ยมีดองไว้สองหินนะครับเดี๋ยวไปอัพตัวแล้วก็ไปปั้นอีกทีนึงแล้วกันครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็จะเป็นแอสตาร่างทองนะเพื่อนๆก็รอดูกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันครับสวัสดีครับ